สวัสดีครับ เพื่อนๆหจก.BansrangAir เซอร์วิสและผู้เข้าอบรมนะครับ วันนี้ผมก็มาตรวจเช็คนะครับ พอดีลูกค้าเนี่ย เพิ่มแบตเตอรี่นะครับจาก 200 แอมป์ฮาวเป็น 400 แอมป์ฮาวก็คือจาก 10 กิโลวัตต์เพิ่มอีก 10 กิโลวัตต์กลายเป็น 20 กิโลวัตต์นะครับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับลูกค้าเลือกเป็นระบบ Deye นะครับ on off grid นะครับขนาด 10 กิโลวัตต์แผงที่เราใช้นะครับก็จะอยู่ที่ 18 แผงนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับด้านบนนี้นะครับ 18 แผง ตอนนี้เรามีการเดินสายนะครับ ground นะครับตามมาตรฐานนะครับของวิศวะไฟฟ้านะครับ เพื่อให้ลูกค้าใช้งานนะครับอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็ถูกต้องตามมาตรฐานไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ 1 ปีที่เราติดตั้งมาและเรามาเพิ่มแบตเตอรี่ให้ลูกค้ามีอะไรกันบ้าง นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวอินเวอร์เตอร์ Deye นะครับขนาด 10 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตู้ combiner นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบบ ATS นะครับ สลับไฟนะครับ เวลาที่ไฟดับนะครับ อยู่ที่นี่นะครับ ที่ จังหวัดสระบุรีนะครับ ที่พระพุทธฉายนี้ อยู่ในป่านะครับ ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเรื่องไฟดับนะครับ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นแบตเตอรี่ backup นะครับ ตอนนี้ระบบการทำงานนะครับ ปกติมากเลย วันนี้เรามาเพิ่มนะครับแบตเตอรี่ ขนาด 200 แอมป์ฮาวนะครับ ของ LV Topsun นะครับ 1 ลูกรวมเป็น 400 นะครับ 400 แอมป์นะครับ ก็ตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ เรียบร้อยทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เพิ่มแบตเตอรี่ให้ลูกค้า เรียบร้อยนะครับ แผงตัวนี้เราติดตั้งด้านบนก็มีการ ดูแลตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ก็ระบบผ่านปกติ วันนี้ผมสามารถนะครับมาตรวจเช็คแล้ว ผ่านหมดลูกค้าสามารถใช้งานต่อได้เลยนะครับ นี่คืองานติดตั้งของหจก.BansrangAirเซอร์วิสพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้ง ของหจก.BansrangAirเซอร์วิสนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หจก.BansrangAirเซอร์วิสหรือโทร 0655162353 สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ